ฮึบจกคุบ
ก็มันสิอยู่ไสแล้วลูกมันเป็นหลุม
ได้ปะ
บ่
จกไปอีกมันหมุน เห็นปะ เรือทั้งเทิงนั่นผมเลี้ยวไปผมยังเห็นอยู่ อุ้ย ได้แล้วครับพี่น้องครับ
แม่ข้าเบิ่งอันนั้น แม่ข้าเบิ่งอันไงกบหรืออีหยังก็สะดวกมันเป็นหม่องนั่งอยู่หั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวอีสานบ้านห้องครับพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกคนครับพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวครับพี่น้องที่สู่เวียกสู่งานทางต่างประเทศก็ดีครับผม มื้อนี้มาลุ้นกันกับ EP ต่อไปครับ การหาอยากหากินวิถีชีวิตอีสานบ้านห้องครับผมมื้อนี้บ่าวบอยบ่าวหนึ่งแม่กิดแม่นิดกับพายกัน มาอยู่มืดมือแล้วครับผมพี่น้องครับ เฮ็ดวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งครับผมพี่น้องครับหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ทีมงานหา โศกเขียด หาเขียดหากบหาบักหอยไปสลัดครับผมพี่น้องครับ อยู่บ้านกับบ่มีแนวเฮ็ดครับผมพี่น้องช่วงนี้ รอช่วง นี้คือแม่ช่วง มีนาเมษาเนาะสิหาหน่อไม้ไฟใหม่ครับช่วงนั้น หาแหนงหน่อไม้ครับแหนงหน่อไม้ไฟใหม่พี่น้องม่วนคักดำปีๆพุ่นละฮู้ดังดำปื้อๆ
ไว้ตัว
<laughs> ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับคลิปนี้ครับที่พ่อได้ลุ้นกบลุ้นเขียดได้คุบเขียดน้ำกันบ่ครับผม EP แรก EP 2ได้ม่วนกันอยู่ครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจทั้ง
ได้ตัวหนึ่งยาย
1 2 3นะครับผมทั้ง3คลิปนะครับผมพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณความหักแพงที่พี่น้อง รอติดตามให้กำลังใจครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลยครับผมสวัสดีครับ ได้อีกอย่างซึ่ง
กบกบเขียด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 เขาละอีแม่นิดดิ อีแม่นิดบ่มา
ตามตูดมาครับ กบก็มีอยู่นี่แม่ ค่อยๆได้กบอยู่เด้ ค่อยๆได้กบอยู่เด้
พวกแม่มาหาก็เคยได้ แต่แม่มาก็บ่ค่อย
เอานี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่บ้านนึงโอ้ เขียดอีโม่ใหญ่
เปิดเอาเรื่องสิ
เสียงเขียดห้องอยู่สลับกัน
บ่มีบ่มีมาเลย บ่ มาไกลปาน
นี่หยัง
ใครมันสิกล้าเฮ็ด
มันกบบ่ว่านึง ขึ้นรวยๆลงไป
ที่เดี๋ยวก็คือมันก็มีดอกหนึ่งมันมีน้ำแค่กบมันสิ ไม่แต่ดอก ที่ตั้งมันกบอะ
แต่ว่าเทิงเทิงเขียดหลายได้ไหม เทิงเทิงน่ะเขียดอีโม่หลาย นี่มันก็บ่ไก่บ่แม่นบ่นี่
ไปไปเถอะย่างก่อนเมื่อย่างเอิ้นไป อยู่ที่คำพูดหุ่นมันจังนี่
มันอยู่หม้องคันคูสูงๆนั่น
เออเออ
นั่นล่ะหม่องหั่นล่ะ
ไปย่างย่างย่าง
เขียดอีโม่มีตัวใหญ่
เออ จะสิทำได้
บ่แม่นเอาหมดแล้วบ่ล่ะ บ่แม่นพากันโศกหมดแล้วบ่
บ่แล้ว มีแต่เขาเจ้าสูบ พวกแม่สูบอีกหน่อยนึงนะนิดเนาะ มันก็ยังอยู่ในพื้นอยู่เลยนะ ของเขาก็สูบแล้วหมดอะ เขาก็สูบเขาก็เฮ็ดแล้ว ไปบ่หรือบ่ไปที่เนี่ย
ไปซะ มันเวลาไปแล้ว
ไปก่อน
ไปตะบอย เจ้าเกือบรองเท้าเหี่ยว เจ้าคือบ่ย่างไปหั่นน่ะ
บ่
มันไปได้บ่ รองเท้าเจ้าเปียกบ่ มองพวกแม่นสิเปียกที่ล่ะ
ได้อยู่ดอก
ไปที่ละย่างไปก่อน ย่างไปแล้วก็เอิ้นไป
ไปครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมาจอบกินปลาคือนกเจ้าพี่น้อง ปลาเบ้าหนึ่ง เบ้าหนึ่ง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เออ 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 ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนใหญ่
เอา เอา เอา
สองตัว สองตัว ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนแม่ นี่ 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 มาหนึ่ง
เอาเลยบ่
เออ เออ คุบ
ปลาโลดเนาะ
คุบ คุบ
สามตัว สี่ตัวพุ่นเนี่ย
ใส่เจ้าเห็นสองสามตัว
ตายอยู่พุ่น
อันนั้นตัวบักใหญ่เลยนั่น
มันตายบ่
เขาเจ้าเอายามานี่บ่จัก อ๋อ คุบได้บ่ คุบได้บ่
นี่
โอ้ นี่ตัวนึงบ่แม่น บ่แม่น กาบไม้
คุบจังได๋เราคุบปลาตะเพียนมานี่
เอามืออันนี้เอา
ตัวนั้นมันตายเลย
ก็เอามือค่อยๆ ส่วนเข้าไปแล้วก็คุบบุ๊บโลดนะ เอามือค่อยๆ อันนี้ คมลง กำมุบ อุ้ย นี่ นี่ เอามือคมลงเลย คมลง อุ้ย เบาหนึ่งบ่ได้ปลา พุ่น พุ่นไปพุ่นแล้ว ไปพุ่นแล้ว
ไหวเบิ่ง
โอ้ มันจะไม่สวย มันจะไม่สวย
โอ้ย พุ่นสองตัว พุ่นตัวหนึ่งพุ่น ได้อยู่แม่ ก็แล้วก็ปลา ขอจับปลาก่อน
บ่แม่นปลาตะเพียน ปลาอัน
ตัวหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่อีหลี เห็นบ่ ได้ไป ปลาสูตรแม่ ปลาสูตร
เอาใส่ใส่ละ
นี่
ให้แม่เราถือไว้ให้สักก่อน เอาใส่
ถิ่มขึ้น ถิ่มขึ้นไปโคก
ให้บ้างให้ได้เลย
เบิ่งเอาตัวนี้ขึ้นมาเบิ่งดู เอาตัวนี้ขึ้นมาเบิ่งดู ไปไงต้องปลางาง โอ้ย ปลาสูตรใหญ่แม่
โอ้ย
บ่ทันได้เน่าแม่ บ่ทันได้เน่า บ่ทันได้เน่า
มันได้ตาย
ไปตากแดด
แม่บ่เอาเด้อ เธอสิเอาบ่
เอาไปแพร่แล้วนี่
กินที่กระตา
ตัวบักใหญ่เลย ใส่ตัวหนึ่ง
มันเหย้าบ่ เขาใส่ไว้บ่
โอ้ มันฮ้อนแดด
สงสัยเขาเจ้าเอาแล้วมันอันนี้มั้ง ตัวบักใหญ่ มันเพิ่งตายแม่ มันเพิ่งตาย มันเพิ่งตาย โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาจิโรย ปลาจิโรย ปลาจิโรยไง นี่ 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 เข้านะ นี่ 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 หัวอยู่พี้ หัวอยู่พี้ หัวอยู่พี้
นี่ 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 นี่
ตัวนี้ก็นึ่งก็มีขึ้นมาบ่นี่
แม่น แม่น แม่
แล้วตัว
กำเลย กำหัว กำคอ กำคอ นี่
มันคือเก่งตายนี่
โอ้
แม่ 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 หลบเด้อ
แม่ แม่
เอามันเลยแล้วลูก เอาไป
เอาอยู่
เอาหนังออก เอาไป เอาปล่อย เอาไปลาบอ่ะ โยนสิลูก
พูดน่ะ
ทำไมหนูไม่ใส่ในย่ามน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ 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 เอามือลง เอามือลง นี่ เอามือลง นี่ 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 เออ นั่นละ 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 เอามือลงไปโลด มันหมุนอยู่หั่น
เอาตัวนั้นก็พอเด้อ มาสู่เขียดเด้อ ยินบ่
ครับ โอ้ พี่ พี่ พี่
แต่
มีไหม ไม่มี
ไปทางไหนไปทางไหน โอ้โห เอาหลายอยู่ตัวนี้ ก็เป็นไงเลยดิ เดี๋ยวนะ มันไปทางไหนละ
ไป
เดี๋ยวมันกลับมาก็สิเป็นอีกน้อยยามเขาไป
มีบ่
กูบอกกูไปดีลงเขาไปทางป่ามันบาด
บอก บ่แม่ บ่กิน
นั่นล่ะ อ่านไปหั่นละก็ไม่กิน
ไปแล้ว
โอ้ ว่ามันบ่มีผู้เฒ่าบ่มีพลัง มันเลาะไกลมันเมื่อย
<laughs> เอาอยู่หม่องของน้อยๆคือบ่ได้โศก
ก็ถูกแก่หมดแล้ว
นั่นน่ะของน้อยๆนะ
เขายุ่งหมดอย่างเนี้ย
เนี่ยมันอยู่ห้อง
อิหยังล่ะ
ได้บ่ ก็สิสู่กบแต่ว่าคิดว่าเป็นตะมี
เข้าไปบ่ได้
ยายมายายบ่แห้งยายก็นั่งเหลือกนี่เนี่ย
เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งตัว ตุ๊บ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 มาจาก
เออมือบวกนี่ล่ะบ่มีก็เนี่ย
เออหรือหาไม่สีตาสิ
มีสีกับมีทอง
เออไปอีกเหรอ
นั่น
กูบ่ทันดอกก็เป็นนั่น
เออกูบ่ทันเนาะ นี่แต่เรื่องเฮาคนรอบแรกแล้วมันเป็นพอดีไร มันกลัว
นี่มองเดียวนั่นล่ะที่เฮาเอาทัน
พอปิ้งมันก็ไปอ่ะ ซองจะดาบมันไปเขาเบิ่มเบิ่มไป นั่นล่ะ
บ่มี
บ่
แอดหมดผู้ใดของแอดหมด
บ่รู้เด้ มันไปแอดจักคน นั่นเห็นบ่แม่นิดมาหอดกับแม่นางอ้อยช่อยล่ะเป็นคือมื้อนี่แหละ
ผ่านมา
มาหันกับบ่ว่าเนาะกับเมียซักกับบ่ว่านั่น
โอ้ไปอีกแล้วแม่
พูน
โอ้ย
พูน
บอกแล้วว่าผู้หนึงไปอยู่มุมพุ่น บอกตะนึงแล้วไป ไม่นึง
เสียงนกไปห้องข้างใน
นก
มันไปบ่ได้
ได้นั่นเขาซอกเออกูก็สิไปคือกันไปหอดหันแล้ว
บ่
ผ่านมาหมุนมาเนี่ย
มีเขาก็ออกเมียของเก่าเฮา
หมุนมาหมุนมา
เออ หมุนก็คนมาหมุนไปเนาะ
โอ้บ่หอย ตุ๊ก
จากหลักโอ้โหตะกอกตะแกแล้วมันนี่คือจะเป็นยังไงเขียด
เอาแม่
โอ้ยมาหมัวสิ บ่ได้เมื่อแตะผู้เฒ่าเด้
อืมเมียที่ล่ะ
ผู้เบิ่งก็เมื่อยอยู่เด้
เมีย
อาดกบออก
นั่น
พุ่น
อุ้ย
เขียงบักใหญ่แม่
แม่นอีอยู่
อีหลีนั่นแหล้ว
อุ้ย หนึ่ง
มาแม่นึงมาแม่นึง
ไปผุนหนึ่งไปผุนผุนผุน
กบออกกบออก เขียงบักใหญ่เลย
มันอยู่ในหันละบ่าวบวยมันเข้าไปบ่ได้
โอ้ยลูกขึ้นมันก็คัดเข่าลูกขึ้นมันก็คัดคอจังว่ามันไปน่ะแต่ว่ามันก็มักสู่กบสู่เขียดมักไป อยู่ซื่อๆมันมีความสุข
นักลำบาก
อืม อยู่ซื่อๆมีความสุขมันเคยหา แต่เจ้าแม่นิดทับแม่นิด คันไปกวนมันแพงอย่าไปคันไปสู่เขียดไปเนาะเนาะ มันกินกับเขาบ่ได้หั่น มื้อหน้าว่ามีหม่องสู่เขียดจังไปหั่น
มื้อเช้าพวกอีแม่ก็บ่มีรถไปคือเก่า
ฮะ
เขาใหญ่เขาประชุมได้มื้ออื่นสัก 9 โมง
9 โมง
พอบ่ละแม่ ไม่มีแผล
แสดงว่าหมานอยู่ของหนักว่าซั่น
พูด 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 เสียงอะไร
หรือว่าหมาอยู่เมืองของหนัก
แสดงว่าหมานอยู่ของหนักว่าซั่น อ๋อ ไม่มีปลา
ไปละบอย
ฮะ ขมวนเขาบ่ได้พี่น้อง ใส่เสียมหิ้วเอา โอ้ กบออกกันไหม เคลียร์แม่ แม่
เคลียร์ให้ไหม สิเคลียร์ได้พุ้นล่ะ คันบ่ภาพมาทางคือกลมันแข็ง มื้อนั้นแม่สีมาก็นั่งขึ้นงออยู่นี่ล่ะ
ชจ แปลว่าอะไร
ตอนตะบอย บอย
ครับ
แม่ว่ากบมันสิมีได้อยู่นี่เนาะ
มีอยู่ผมว่า มันก็มักอยู่นำสิละกบก็ได้
ไปกดมันแซงแล้วมันเนาะหั่นนี่เนาะ มันโกยขึ้นสิ ถูกแน่
เมื่อยแม่ นั่งพักนำนี่ นี่อะไร
แต่มนต์ ผู้ลางคนไปใส่
สวกกับพระท่านเมื่อยบนนี่ละ ไปสิพ่อครับ ระหว่างสองคนครับ บ่าวหนึ่งกับคุณแม่กิจครับ สูบมันสิเห็นง่ายมั้ยล่ะแม่สูบนั่น เป็นแต่บ่พอง่ายกบครับ
แต่คันมันเขาลึกดิเนาะ ดินลักษณะ
กบบ่ลึกปานใดดอก มันส่วนจะป่ามันก็เปิดแล้ว
แม่น อันบ่าวหนึ่งไปแล้วบ่มีเปอร์เซ็นต์ดอก
โอ้ย จะหายากแล้วแม่ เอ้ย มันมีแต่ให้มันมีหัน
ไปได้บ่หัน
คนมันก็หนีตัว
เออ
เขามันหนีตายอยู่น้ำป่า ก็ย่านเขาฆ่า
ติดบ่ลูก
บ่
ขึ้นมา
มาข้างหลังก่อนแม่
น่ะ กบ
ออกบ่
เฮ็ดจั่งใด๋เฮาจั่งสิเอาออกแล้ว
คือโลดแล้วนี่ คือตายแล้ว
ไปก็ไปโหดได้พะไงเมื่อคืน มากินข้าว มากินข้าวก็ยังจะกิน กินข้าวก็ผัดหมูปลา เขาว่า ไม่ต้องเยอะ เอาไปอุ่นเขาว่า เขาว่าอยู่พวกข้าวสั่ง นี่ล่ะ เอาที่ไหนล่ะ
ตกมือ เอา เอาไป
เตะเหอะให้ออก ดึงกบขึ้นมาจักสองตัวนี่เนาะ
มันบ่คือหม่องเฮาย่าง ย่างรอบแรกเลย มันดินแข็งๆ เนาะ มันบ่ดิน บางหันมันเป็นดินคุๆ เฮาสูงไป
ดินมันแข็งโพด ข้างหลัง ข้างหลัง สี่ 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 เขามาในเหอะล่ะ นี่เหอะแล้ว บ่ทันแล้ว บ่
ลัด ลัดเอา หอยหาอีหยังคือหมักเน่าเสีย
ตัวแรกที่เฮาไล่มันก็เข้ามานี่แหละ มันบ่อย
ฮะ
ตัวแรกที่แม่ว่ามันเข้ามานี่ แม่จังว่า พูด พูด พูด
นี่ยัง
กบ
หอยหาว
คือดีแท้ กำลังดีว่ะ
โอ้ย หลังกบ
นั่นนั่นนั่น
นั่นเอาแม่
ได้มาไหมแม่
เอาแม่ยุมายุมาให้ผู้ทั้งรัดเอา
มันจะออกทางไหน มันจะออกซ้ายหรือออกขวา
ดูไปสิ
มันหมุนใต้เสียมด้ามปากเสียมเนี่ยนั่น
อืม
มันหมุนอยู่ใต้ขอนนั่น
อืม
ถอนก็ไปบ่ได้หอกเงี้ย
เอาเสียงแง่มัน อืม
เอาแม่นึงเที่ยวมาแม่นึงมองมันไปหันนึง เที่ยวเขาหันมันได้สองโตสามโตหุ่น
อืม
เพราะว่ามันเต้นมันหนีไง
ผมคือบนเป็นนี้ล่ะ
จ้ะ
มั่งมันนี้มันเป็นออกนะ พี่น้องผมดูใช่ป่ะ
ดึงไปหมด
นี่นี่
มันคือบ่ตี บ่ตีแล้วแม่ อันนี้มันดูดเลย
มันมาดูมันหนีบ่
นั่นได้ไหม
เอาลูกเอาบาดนี้เอาลูก
โอ้ยมันจะห่วงแห้งแล้วก็ตื่น
เอาลูกเนี่ยเอาลูก
เอาแต่ที่ละลูกมันมีอีหยังนี่
แม่เลยใส่เสียงตัว
แน่ แน่ ไม่ฝานจะเป็นนังสิดา
มันอยู่ใกล้เส้น้ำมันมามันหนองนี่แล้วมันสูงเนาะมันอาจจะมีปลาเนาะ
น้ำใสฝานตายยังไง
เอาดู
นั่นเรื่องบอยเรื่อง
เอาแม่เอาแม่
เหยียบคอมันลูก
ก็ลูกก็มันละลูกก็ต้องไปสนใจกับมัน
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ฮอดตอนนี้คือสิอ่อนแอแล้วเนาะ ที่จริง ขอกบจักสองตัวบางเด้
สิมีบ่จัก
กำลังมา เดี๋ยวพักกันดูจะสามได้ก่อน
กระโดดน้ำเว้ย น้ำมันแสบอะ ผักกระโดดน้ำ น้ำมันแซ่บ นี่อยู่หม่องห้างอันมดนี่แม่ ยอดอ่อนอ่อนแม่ นี่อยู่ห้างมดนี่ ดอกแบบอ่อนเลย ยอดแบบอ่อนเลย แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่ ยอดผักกระโดดน้ำ
เฮ็ดจังบัด ก้นกบก้นปู
กล้องก็เลยตกไฟฟ้า ยังอ้วกตาม
ตรงไหนน้ำบกสารลูกมันหากินได้ มันบ่ได้เข้าไง น้ำมันบกสาร บกมันลง
หอยบ่แม่
อ๋อ โอ้ย แต่อันมันเปิดผากัง เอาพระนางเสียงเกาะพะโล
<laughs> ตกไปเปิดปากเนาะ เปิดปากแล้วไงมันออก
บวกที่เข้ากดมันแข็งก็สิบ่มีเนาะนิดเนาะ
บวกเลย
นี่เด้
อิหยังอ่ะเฮ้ย
เจ็ดโมง
บวกที่เฮากดมันแข็งนี่นะ
คุบคักคุบเหนียว
บ่ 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 มันสิมีอีหยัง
จะมีกบเนาะ
อัน
ใ
บแม่นั่นนะ เพราะว่ามันสิเตะกว่าหน้านี่
ไปแล้ว
ฮะ
จัด โอ้ พี่ก็บอกกูกบก็ได้ตัว กูว่ามันหกมันหก
ใช่
โอ้ อีปู
เก่ง ก็เก่งถึงหาอีปูเห็น
โอ้ย โอ้ย หก หก
หาที่ไหนหกก็ดอก
เห็นบ่ โอ้ย เบิ่งแล้วมันออกง่ายนี่นะ เตะเลย เตะเลย พี่ ง่ายบักไง ได้แม่ ได้อยู่
โอ้
เตะไปทางหนึ่งพอดี
อ๋อ นั่นบ่ที่จะว่า โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โตกะสิไล่ได้บ่ ป้าหกกว่าดอก ตัวนะ
อ๋อ อันนี้เริ่มต้นมัน
มันก็โผล่เก่า มันหมุนนี่มันหมุนไปลง
โอ้ย
บวกนี่ก็บวกนี่
โอ้โห โอ้โห
อยู่บ้านเฮาเป็น
เฮ้ยเบิดแล้วเนี่ยหา
ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานครับเบิ่งไง เบิ่งครับผม
หลายอยู่
ได้กบได้เขียดมีโตใหญ่ๆอยู่ในเงียงก็ที่บ่เห็นแน่จังหน่อยครับ อีเมนิดครับ ใช่แม่เปิดโซ่สิ
อันนึงเอาลงนี่นึงลูก
เปิดโซซิเปิดโซซิโอ้อีแม่ก็ได้คือกันครับผม
หักขาดิ
คน
แม่ให้หลาย
โอ้ย
หลายก็เฮาอีก
เอาก็มาก่อนเนาะ
นะครับผม กบหนึ่งตัวเขียดอีโม่มีตัวเอฟเอฟเลย ตัวของอีแม่กิดครับอันนี้
ยายอันนั้นแห้งถามซื้ออยู่
หักขาเดียวเด้
อีแม่กิดมาเบิ่งของอีแม่กิดครับพี่น้อง
หักสองขา
ปาด อุ้ยผู้เฒ่าก็เก่งแท้ โอ้ย
ยายก็ได้หอยหลายหน่อยอยู่วะ
มันก็คือหอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่นึงบ่นึงคุณแม่
เอาแม่ หักขาเดียว
โอ้ยเนาะ จะเบิ่งของอีแม่กิจ มีตัวใหญ่ โอ้ย
ปิ้งบ่แม่
เดี๋ยวเจ้ ส่วนหลายบ่ปิ้งดอก คือปิ้งผู้เฒ่ากินไม่หมก
เออ ต้มป่น
ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอย บ่าวหนึ่ง แล้วก็แม่กิจแม่นิดครับ กะสิพากันขอตัวออกเมือบ้านก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอพบกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
บาย
ยังมักมันแท้